โอ้นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นะครับผมคือจิโร่บัติยาเกมเมอร์ทีวี นะครับ <coughs> วันนี้นะครับเราจะมาสอนใช้ แอป เคยองครับ นะครับ หาโหลดได้จาก Safari จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เข้าไปปุ๊บมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกคนคงจะชอบมันมากแบบที่ทุกคนตามหามานานนานของ iOS นะครับ สมมติคุณอยากโหลด Minecraft นะครับ ให้คุณพิมพ์ไป Minecraft เนี่ยโหลดฟรีครับฟรีทุกเกมครับ ก็โหลดมาแล้วครับเล่นได้จริงครับไวรัสไม่แดกครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ที่จริงลิงก์ไว้ให้นะครับ